อีกหน่อยอีกหน่อยจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วจะพ้นแล้ว โอ้คลิปนี้ผมเป็นทุนทุนสร้างเลยนะเนี่ย ตัวแฉะไปหมดแล้ว ส่งแขกไปส่งแขกยาวๆไป สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะฮะ KOMATSU ก็เป็นงานวางท่อครับก็เป็นงาน สระนะครับ นี่สระลูกเดิมครับผม เรียบร้อยนะฮะ รถมาส่งท่อนี่ครับ เรียบร้อยไปแล้วหน้าทิ่มไปแล้ว หน้าทิ่มฮะเดี๋ยวต้องใช้สโลว์เหลืองฮะช่วยเหลือกู้ภัยต่อไปเดี๋ยวต้องไปฝั่งนู้นฮะเดี๋ยวต้อง รถก็ต้องเคลื่อนที่ไปฝั่งนู้นนะครับเลาะไปตามนี้เดี๋ยวใช้แบคโฮลากไป ไปลงท่อฝั่งนู้นเป็นทางน้ำครับมีทางเข้าทางออก มาแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับ มากู้ภัยแล้วพระเอกเรามาแล้วฮะ โอ้โห มุมกว้างซะหน่อยเห็นได้ทั่วถึงชัดเจนนะ หิ้วขึ้นไปเลยนะฮะ โอ้โหขาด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  จังหวะไม่ได้กันไม่เหลือฮะ ขาดไปแล้วนะต้องเตรียมโซ่ใหม่ ดูฮะดูท้องฟ้าครับ ทำงานแข่งกันไปแล้วหาดนี้ลงมาก็ต้องชะงักไว้ก่อนงานวันนี้ครับนี่ก็ สี่โมงแล้วสี่โมงกว่าแล้ว พร้อมทำการทุกเมื่อนะฮะ ฝน ฝนก็จะตกรถก็มาติดอีก กว้างๆไปเลยอย่างนี้ อยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวโซ่มันขาดดิดใส่ นี่ดีกว่า โอ้ย นี่ ผ่านแล้วผ่านผ่านพอ สบายเดี๋ยวดันเดินหน้าครับงี้ง่ายละง่ายง่าย คิดว่านะเดี๋ยวดูกัน นี่ แยะหน่อยนึงแยะหน่อยนึง ไปแล้วลูกพี่เราไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เรียบร้อย <laughs> ตามมาสโลว์เหลืองตามมาแล้วสโลว์เหลืองตามมา เรียบร้อยฮะเรียบร้อย ดูเมฆครับ โอ้ยท้องฟ้าน่ากลัวครับวันนี้ ต้องตามงานตามงานยังไม่เสร็จครับ งานยังไม่จบ เดี๋ยวต้องเอาท่อวางตำแหน่งทางเอ่อทางเข้าน้ำทางน้ำเข้าอ่าใช่ เด ยังต้องติดอีกหลายรอบฮะหกล้อคันนี้ ไม่ต้องห่วงฮะสโลเหลืองโคมัสุ standby ตลอด ไม่ทันขาดคำฮะเรียบร้อยแล้วผม เรียบร้อยอีกแล้วฮะ เป็นดินถมใหม่ฮะ ไม่เหลือพี่น้องไม่เหลือครับผม เอียงกันเท่เล่ ไม่ไหวแล้วครับหกล้อไปไม่ไหวแล้วฮะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอใช้แบคโฮทอยเอา ฮะไปทีละสองลูก ยกไปทีละสองลูกไม่ไกลครับไม่ไกลนิดหน่อย หกล้อก็มาเต็มที่แล้วตอนนี้ฝนลงแล้วนะครับลงเม็ดแล้วหนักด้วยหนักด้วยฮะเม็ดใหญ่ด้วย เม็ดใหญ่ด้วย ยกไว้เลยยกไว้เลยฮะ โอ้ฝนตกหนักแล้วหนักแล้วตายห่าแล้ว หาที่หลบก่อน โคตรหนักฝนตกโคตรหนัก หนักโคตร โอ้ในกล้องจะเห็นไหมฮะ หนักขนาดไหน โอ้แล้วก็นะครับคอยไปแล้วนะฮะ เสียฮาร์ดแล้วไม่ไหวแล้ว ก็ เต็มที่แล้วครับคลิปนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคลิปนี้ฝนแรงเหลือเกิน
มาจนได้อะ
ทางเพศน้อยคือทางนี้หน่อยนึงนะฮะภาษาเหนือวรรคำ
เออลงเลย
ทางเพศน้อยคือ ตรงนี้หน่อยนึง มาขึ้นมา standby แล้วนะครับ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยลูกพี่ standby แฉะหมดแล้วไป นู่นนะส่งแขกปากทางครับฝนอย่างนี้นะฮะลื่นๆอย่างนี้ ไปได้เปล่าไปได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับ เรียบร้อยผมเรียบร้อยผมฟรีครับผมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยผม ไปได้เว้ยไปได้เว้ยไปได้อยู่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  แต่เราจะอยู่ได้หรือเปล่าครับฝนตกหนักเหลือเกินตัวนี้ ไปแล้วไปแล้วฮะไปแล้วครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับผม อยู่ โอ้ยฝนตกโคตรหนัก หนักโคตรโคตร มาแล้วฮาดฮาดฮาดหนีหนีหนีแม่โคมา มา โอ้ยฝนฝนฝนเล่นกล้องแล้วฝนเล่นกล้องแล้วเล่นกล้องแล้วฝน เดี๋ยวเอามือบังก่อน ไปไปไปยาวไปยาวไป <laughs> อยู่แล้วเว้ย หน่อยหน่อยหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วจะพ้นแล้ว โอ้คลิปนี้ผมเป็นทุ่มทุนสร้างเลยนะเนี่ย ตัวแฉะไปหมดแล้ว ส่งแขกไปส่งแขกยาวไป ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าสูงตามไปก่อนเดินตามไม่ทันฮะ รอดเลยเว้ย วู้ สุดอะ นี่ก็ตักไปวางท่อต่อนะฮะ ไม่รอดครับผมไม่รอดแล้ว หลบไปรถก่อน ยังหนัก พี่โคเราก็ทำงานอยู่คันเดียวเนี่ยครับ เรียบร้อย game over เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับผม เดินทางกลับบ้านได้ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เต็มใจให้พวกเราเลยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดใจให้พวกเราเลยนะครับผมขอบคุณครับ เท่จริงๆหล่อจัดเลยเว้ย